ครับพบกับผมพี่บายใจดีนะครับ วันนี้ จะมานำเสนอ การติดตั้งระบบน้ำ ที่สวนผมนะครับ นี่ ปีนี้ฝนก็จะดีๆเลยครับนี่น้ำ ท่วมบ่อเลยเพราะทุกปี น้ำไม่เคยเต็มนะครับยิ่งแต่ปีที่แล้วยิ่งแห้งนะครับนี่มาดูครับ อันนี้จะเป็นท่อดูด3 นิ้วนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็น ปั๊มเพลาลอยหน้า3น้ำเข้า3 นิ้ว น้ำออก3 นิ้วนะครับนี่ จะเป็น เครื่องยนต์ Honda นะครับ ปั๊มเขาเรียกปั๊มเพลาลอยเนาะกับเคลื่อน สายพานทำแบบบ้านๆนะครับ แล้วก็ดูด3 นิ้วเข้า3 นิ้วแล้วก็ ออก3 นิ้วลดเป็น2 นิ้วนะครับนี่ เป็น2 นิ้ว ก็มาผ่านวูดอันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเพิ่มเติมอีกพรุ่งนี้จะมาทำหลัก นี่ก็มา ผ่านนี้เป็นเวนจูรี่นะครับนี่ เวนจูรี่ดูดปุ๋ย มี เวลา จะใช้เวนจูรี่นะแล้วก็ ลดวาล์วนี้ลงสักครึ่งนึงแล้วก็มาเดินวาล์วนี้เต็มที่เนาะแล้วไม่ก็ลดอีก นี่มันจะมีวาล์วดูดด้วยครับปรับแรงดูดเนาะนี่ แล้วก็ผ่าน ตรองครับจะใช้ตรองตัวเดียวเลยครับ ปกติเห็นเขาจะใช้กรองตรงนู้นด้วยเนาะตรงออกจากปั๊มมาก่อนตัวหนึ่งแล้วก็ มาเข้านี้ ก่อนเข้าเวนจูรี่เนาะผม นี่ครับ การทำงานของเวนจูรี่ก็ใช้เป็นดูดปุ๋ยน้ำนะครับ หรือว่าผ่านตรองแล้วก็ไป อันนี้นะครับเข้าสวนเลยอันนี้เป็น ฝั่งนี้จะเป็นอ้อยนะครับ อันนี้อ้อยพันธุ์ อันนั้นจะเริ่มปลูกแล้วครับ กำลังแรงก็เลยต้องทำระบบน้ำเนาะ อันนี้จะเป็นกระเจี๊ยบ ดูเลยครับอันนู้นจะเป็นป่าไผ่นะครับจะ ระบบน้ำจะเข้าป่าอ้อยแล้วก็มะม่วงน้ำดอกไม้ แล้วก็เป็นไผ่ซางมนกับไผ่เลี้ยงนะครับ ครับ วันนี้ขอนำเสนอแค่นี้ก่อนครับมันยังไม่เสร็จดีพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมาอัปเดต เรื่อง พรุ่งนี้จะลองเดินเครื่องดูครับจริงเดินเครื่องได้แล้ว เดี๋ยวจะลองเดินเครื่องดูนะครับ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ